เป็นไง
สวัสดีค่ะ
คิดถึงจังเลยไม่เจอกันนานจัง
โอ้ ใช่กินข้าวยังอ่ะ
ยังเลยมารอกินก่อนเดี๋ยวค่อยไปกินอตกเดี๋ยวซื้อขนมให้กินด้วยแหละ
นี่มีแหนมเนืองกับ
เหรอ
มีกล้วยตาก
<laughs> เป็นไงกันบ้าน
บ้าโห
โอ้โหได้ข่าวว่าโมโหระทึกเหรอ
ตลอดอ่ะแต่นี่โชคดีที่ว่า
MV อะไรอ่ะ
เพราะว่าพี่โทร ปล่อยไปแล้วค่ะน้องรักกันค่ะ
อ๋อเพลงน้ำท่วมแน่เลย ออกมายัง เพลงอะไรอ่ะ อ๋อ มีซิงเกิลออกมาแล้วแต่ยังไม่มี MV ออก
ไม่เอา
อะอะไรอ่ะ
ไม่มาไม่ เอ้า
เออแต่ไม่มีแฟนคลับนะ ตอนที่นะ เฮ้ยแล้วใครบอกเปลี่ยนพี่ต้นที่นะ เอามาจากไหนวะ
มั่วเลย
มั่วแล้วเบิร์ด
ไม่มี พี่บีของพี่บีเขาเจ็บใช่ไหม แต่มีหก
ตอนนี้ มา
แต่งหน้าก่อน
ได้
คุยกัน วิ่ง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 
แบบวิ่ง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  ไขข้อไม่ดี โทรศัพท์กันตรงนานมากวันนี้หาร้านไม่เจอ
เออตอนแรกก็ถามไม่ได้
เออ
แรบหล่อเลย
ทำไมเขาดูโตมากเลย
เออแต่ที่ทั้งนั้นเลยอ่ะว่านโตอ่ะ
ว่าแต่อ้วนอ่ะ
ไม่หนูก็ออกมาใหม่อ่ะ
ว่าอ้วนสองสวัสดีค่ะกินข้าวยังเนี่ย
ยัง
ค่ะ กะหรี่ปั๊บเหรอ กะไม่อ้วนเลยช่วงเนี้ย
เอาละมีแหนมเนืองด้วยกะหรี่ปั๊บด้วย
ใช่เนี่ย
เพิ่งมาร้อนๆไปสั่งเมื่อกี้ วิ่งลงไปอ่ะ
โอ้ร้อนจริงด้วยอ่ะ
ก็เลยต้องเปิดนี่มา
เจอนี่ค่ะผมไม่เจอกันแบบประมาณ
คิดถึงมาก
ชาติหนึ่งอ่ะ
2 เดือนกว่า
โอ้ยเสียง
เรียนเหนื่อยมากเลยอ่ะ
ฮะ
เรียนเหนื่อย
เนี่ยเดี๋ยวใกล้แล้ว เดี๋ยวก็จบ กินง่ายจังเลยข้าวไข่เจียว มาไข่เจียวกันหมดเลยอ่ะมีนก็ไข่เจียว
จะไข่เจียว
อืมเห็นเขาผัดอะไรอยู่เมื่อเช้าดีแล้ว
ไม่เป็นไรง่ายๆกินง่ายๆโอ้ยหาแล้ว
<laughs> อ่า
คืนนี้ก็นอนไว้
แต่งหน้า
รัวไปรัว
กินผอมลงป่ะ
ฮะ เท่าเดิม
แค่กินสตาแกรม
พอแล้วดูหน้าดิ
ไม่เห็น
<laughs> ไหน อ้วนเหรอน่ะ
ในมอนิเตอร์ดูไม่ผอมเลย
เออ
ในมอนิเตอร์ดูแบบพอดีผมยาวขึ้นด้วย
พอดี ใช่ใช่
ยาวขึ้นเยอะเลยอ่ะ
อยาก แล้วอยากแล้ว
หัวรีบเลยยาวขึ้นผมหัว
อยากเห็นว่าผมยาวตั้งนานแล้ว นี่ถ้าไม่อยู่น้ำแข็งก็คงไม่ไหวใช่ไหม
ใช่ ไม่ไหวตัดสั้นหมดเลยไม่เล่นละคร
ไม่มีทางหรอกอันนี้โดนบังคับให้ไว้แน่ๆ ไม่ ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนลุค
แต่กี้ผมยาวแล้วหัวมันรีบอ่ะ เนี่ยปะหัวข้างบนมันรีบใส่วิกดิ
ไม่น่าเกลียดเพราะกินก็หน้าเล็กรีบก็ไม่น่าเกลียด
ใช่เป็นคนผมน้อยนะเป็นคนแบบ
แต่ดูไม่หัวล้านนะบางคนผมน้อยดูหัวล้านนะ
ผมเส้นตรงอ่ะ ยัง
ตอนนี้ไม่หัวล้าน ยัง
เดี๋ยวกี้ไปแต่งตัวก่อนนะ
จ้า
ไปกินข้าวกันดีกว่า
พี่ไปทำงานแล้วนะแต่ตอนเย็นพี่รีบมา อยู่นานๆเลยนะ
เย็นน่ะเย็นน่ะ
พี่รีบออกมาก่อนเลย